ข่าวดีเหมือนกันนะครับยูเนสโกนั้นยกย่องให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของประเทศไทยนี่นะครับเป็นหนึ่งในหกสนามบินที่สวยที่สุดประจำปีนี้ครับ โครงการเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกนะครับได้ยกย่องให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของประเทศไทยเนี่ยติดอันดับหนึ่งในหกสนามบินที่สวยที่สุดประจำปีนี้นะครับเรียกว่า The World Most Beautiful List สองพันยี่สิบสี่ ครับนอกจากนี้แล้วอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งที่เรียกว่า แซด วันเนี่ยนะครับของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นยังได้ถูกเสนอชื่อเข้ารับรางวัล Prix Versatile นะครับหรือว่าหมวดหมู่สนามบินที่จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันที่สองธันวาคมนี้ณสำนักงานใหญ่ยูเนสโกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับเกณฑ์การให้คะแนนก็คือการออกแบบสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นด้านความงามทั้งภายนอกและภายในอาคารนะครับเขาก็จะตัดสินดูที่ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ผสมผสานระหว่างบริบททางสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงการถ่ายทอดความวิจิตรและเอกลักษณ์ของอัตลักษณ์ไทยให้กลมกลืนไปกับโครงสร้างอาคารที่ทันสมัยครับครอบคลุมทั้งสื่อทางด้านประวัติศาสตร์อัตลักษณ์วิถีชีวิตและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาใช้บริการนั้นได้เกิดความประทับใจในสนามบินด้วยนะครับ ทั้งหมด